สวดแล้วดีฟังแล้วได้อยากมีโชคลาภอยากถูกหวยให้ฟังสองพระคาถาพระสิวลีเรียกโชคลาภสองพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อกวยชุตินทะโลหลวงพ่อกเกษมเขมะโกผู้ใดได้สวดหรือได้ฟัง จะเกิดโชคลาภปาฏิหารมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคทำให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินก้อนโตนะโมตัสสะพะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะสีวลีจะมหาเถโลปัจจยะลาภปูชิตโตมนุสโสเทะวะตาอินโท พรมมายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสากาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิขาถันจะสังวัตตนสัสะลาโภจะสก,กาโลโหติเถรสะอนุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสัทธาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสว anyway. totally so ัสดิลาพังภะวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมะหาเทโลปัจจะยะลาพระปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พลมมายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิคาถันจะสังวัตนสัสสะลาโภจาสก,กาโลโหติเถรสสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสะทาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสวัสดิลาพังภะวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมะหาเถโลปัจจะยะลาพระปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรม,มายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักกาเลอาเนนตินิจจังศิวลิเถรัสสะลาโพจะส,าาโโสักกาลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิขาถันจะสังวัตนสัสสะลาโภจะสักกาโลโหติเทลสะสอนุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโพเมโหตุสัพพธาเ สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสะทาศีวลีเถรัส,สะเอตังคุนังสวัสด,ดิลาพังพระวันตุมเมศีวลีมหาเถรังวันธามิหังศีวลีมหาเถรังวันธามิหังศีวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมหาเถโลปัจจะยะลาพะปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาววาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภสักกาเลอาเนนตินิจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สะทาวาปิขาถันจะสังวัตนสัสะลาโภจะสักกาโลโหติเถรสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัเชนะลาโพเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสะทาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสวัสดิลาพังพระวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมหาเถโลปัจจะยะลาพะปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสากาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสากาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สะทาวาปิคาถันจะสังวัตตนสัสะลาโภจะสักกาโลโหติเท е ลัสสะอานุภาเวนลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจยยทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยยทิมหิอหังวันธามิ ตังสัทธาศิวลีเถรัสะสเอตังคุนังสวัสดิลาพังพระวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรังวันทามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลาล,าโโาทโล,ลาพังเมเททะสีวลีจะมหาเทโลปัจจยะลาพะปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักกาเลอาเนนตินิจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิขาถันจะสังวัตตนสัสสะลาโภจะสัก,กาโลโหติเถรสสะอนุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสัทธาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสวัสดิลาพังภะวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมหาเทโลปัจจะยะลาพะปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักกาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศิวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิคาถันจะสังวัตตนะสะลาโภจาสักกาโลโหติเถรสะอนุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจะวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันทามิตังสะ สาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสวัสด,ดิลาภังพระวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโภโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมะหาเถโลปัจจะยะลาพระปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรม,มายะโมยักขาวาปิตัสสนิลันตะลังปะณลาภะสักกาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สทาวาปิคาถันจะสังวัตนสาสลาโภจาสัก,กาโลโหติเทลัส,สาอาุุภาเวนลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัชเชนะลาโภเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิ ตังสะทาศิวลีเถรัสะสเอตังคุนังสวัสด,ดิลาพังพระวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะสีวลีจะมหาเถโลปัจจะยะลาพะปูชิตโตมนุสโสเทวตาอินโท พรมมายะโมยักขาวาปิตัสะนิลันตะลังปะณลาภะสักกาเลอาเนนตินิจจังศิวะลิเถรัสสะลาโพจะสักกาโลโหติศีวลีมหาเถรันจะปูชะกัสะ สะทาวาปิขาถันจะสังวัตตนสัสะลาโภจะสักกาโลโหติเถรสะอานุภาเวนะลาโภเมโหตุสัพพธาเอเตนะสัจวัเชนะลาโพเมโหตุสัพพธา สีวะลีจะมหาเถโลเทวะตาณะละปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิสีวะลีจะมหาเถโลยักษขาเทวาพิปูชิตโตโสระโหปัจจะยาทิมหิอหังวันธามิ สังสธาศิวลีเถรัสะเอตังคุนังสวัสดิลาพังพระวันตุเมศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรังวันธามิหังศิวลีมหาเถรัง วันทามิหังมหาสีวลีเทโลมหาลาโพโหติมหาสีวลีเทโลลาพังเมเททะ